เทศบาลหน่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นเพื่อท้องถิ่นเจริญก้าวไกล
ช่วงส่วนราชการพบประชาชนจากกองคลังเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์
เรื่องให้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับเขาแก้ว กับสถานีข่าวสารเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยซึ่งอำนวยการผลิตโดยทางด้านท่านนายกภูริทัศน์เครือคำอ้ายท่านนายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ในวันอังคารที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2568 พบกันเช่นเคยนะคะ กับดิฉันออยคณิตาชัยภักดีผู้ดำเนินรายการค่ะและช่วงวันนี้นะคะ ในวันอังคารช่วงศูนย์ราชการพบประชาชน เรามาพบกับทางเจ้าหน้าที่กองคลังนะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะมาร่วมพูดคุยกับทางรายการ พร้อมกับข่าวสารประชาสัมพันธ์เก็บความรู้ต่างๆนะคะ ในเรื่องใดเดี๋ยวเราไปติดตามกับคุณเกรียงไกรกันเลยนะคะคุณเกรียงไกรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเกรียงไกรกาวิละ ผู้ช่วยเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ กองคลังเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เรื่องภาษีป้าย ภาษีป้าย เจ้าของหรือผู้ครอบครองป้ายต้องเป็นผู้ชำระภาษีป้ายครับ การยื่นแบบแสดงรายการต้องยื่นภายในเดือนมกราคมถึงมีนาคมของทุกปี ระยะเวลาในการชำระภาษีภายใน 15 วัน นับแต่วันแจ้งประเมินภาษี กรณีไม่ชำระภายในกำหนดต้องเสียค่าปรับ10%ของอัตราภาษี กรณีไม่ยื่นแบบภายในกำหนดเวลาจะต้องเสียเงินเพิ่ม2% ต่อเดือนของอัตราภาษี กรณีติดตั้งป้ายใหม่ให้ยื่นแบบและชำระภายใน 15 วัน นับแต่วันติดตั้งป้าย สำหรับวันนี้มีสปอตประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนการชำระภาษีครับ ผู้เสียภาษีป้าย สามารถดำเนินการยื่นแบบและชำระภาษีป้ายได้ที่เทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 055624247 ต่อ 17 ครับ
รู้หรือไม่ว่าผู้ประกอบการหรือร้านค้าที่มีป้ายนั้นมีหน้าที่ต้องเสียภาษีป้ายด้วย ภาษีป้ายนั้นถูกจัดเก็บและเป็นรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยป้ายที่เข้าข่ายต้องเสียภาษีนั้น คือป้ายที่แสดง ชื่อ ยี่ห้อ เครื่องหมาย ที่ใช้ประกอบการค้าหรือประกอบกิจการอื่น หรือเป็นป้ายที่ใช้โฆษณาเพื่อหารายได้ ไม่ว่าจะเป็นป้ายที่แสดงบนวัตถุใด เช่น แผ่นผ้าใบ แผ่นไวนิล แผ่นไม้ ป้ายกล่องไฟ รวมทั้งป้ายอิเล็กทรอนิกส์ที่แสดงภาพหรือข้อความที่เคลื่อนที่หรือเปลี่ยนได้ โดยป้ายนั้นไม่จำเป็นต้องยึดติดกับพื้นดิน ป้ายแขวน ป้ายแบบขาตั้ง หรือป้ายติดล้อ ก็เข้าข่ายต้องเสียภาษี ซึ่งใบปลิวแผ่นพับที่ใช้โฆษณาไม่เข้าข่ายป้ายตามกฎหมาย จึงไม่ต้องเสียภาษี โดยผู้ที่เป็นเจ้าของป้ายดังกล่าวมีหน้าที่ต้องเสียภาษีป้ายนั้น เว้นแต่ว่าป้ายนั้นเป็นป้ายที่ได้รับการยกเว้นให้ไม่ต้องเสียภาษี ได้แก่ ป้ายโฆษณาบริเวณโรงมหรสพ ป้ายที่แสดงบนสินค้าหรือบรรจุภัณฑ์ ป้ายที่แสดงบนตัวคนหรือสัตว์ ป้ายที่แสดงภายในอาคาร ไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการหรือสถานที่ส่วนบุคคล ถ้าป้ายมีขนาดพื้นที่ไม่เกิน 3 ตารางเมตร จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีป้าย รวมถึงป้ายของส่วนราชการ ทั้งส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น ป้ายของธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารออมสิน ธกส. และธอส.ป้ายชื่อของโรงเรียนเอกชนหรือมหาวิทยาลัยเอกชน ป้ายของผู้ประกอบการเกษตรที่ค้าผลผลิตของตัวเอง ป้ายของวัด ป้ายของสมาคมหรือมูลนิธิ และป้ายอื่นๆ ที่กฎกระทรวงกำหนดให้ยกเว้น เช่น ป้ายโฆษณาที่ติดบนรถยนต์ส่วนบุคคล โดยภาษีป้ายนั้นเจ้าของหรือผู้ครอบครองต้องเสียเป็นรายปี และเจ้าของป้ายมีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีป้าย หรือแบบภป.1 ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ณ สำนักงานส่วนราชการท้องถิ่นภายในเดือนมีนาคม แต่หากป้ายนั้นถูกติดตั้งใหม่ หรือเปลี่ยนแปลงภายหลังเดือนมีนาคม เจ้าของป้ายจะต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีป้ายใหม่ภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ติดตั้งหรือเปลี่ยนแปลงป้าย โดยหลังจากที่ยื่นแบบภป.1 แล้ว พนักงานเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบป้าย และแจ้งการประเมินภาษีตามแบบภป.3 ให้เจ้าของป้ายทำการเสียภาษีป้ายภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งการประเมิน โดยแบ่งประเภทของป้ายตามภาษาและตัวอักษรที่แสดง คือ 1. แบบอักษรไทยล้วน 2. แบบที่มีอักษรไทยปนกับอักษรต่างประเทศ หรือรูปภาพ หรือเครื่องหมาย และ 3. แบบที่ไม่มีอักษรไทย และมีอักษรไทยอยู่ใต้หรือต่ำกว่าอักษรต่างประเทศ ภาษีป้าย พัฒนาท้องถิ่น พัฒนาชาติ อย่างที่ทราบกันแล้วว่า ผู้ประกอบการธุรกิจที่มีป้ายนั้นมีหน้าที่ต้องเสียภาษี แล้วภาษีป้ายนั้นต้องเสียเท่าไหร่ มีวิธีคิดคำนวณอย่างไร ภาษีป้ายที่ต้องจ่ายนั้นจำนวนภาษีจะถูกคิดจากขนาดพื้นที่ของป้ายเป็นหลัก ซึ่งขนาดของป้ายจะวัดเป็นตารางเซนติเมตร โดยการคำนวณนั้น ถ้าเป็นป้ายที่มีขอบเขตกำหนดได้ เช่น สี่เหลี่ยม วงกลม วงรี ให้นำความกว้างและความยาวของป้ายมาคำนวณพื้นที่ หากเป็นป้ายที่ไม่มีขอบเขต เช่น ป้ายที่ใช้ตัวอักษรแปะเป็นข้อความ ให้ใช้ส่วนกว้างและส่วนยาวที่อยู่ริมสุดของตัวอักษรหรือเครื่องหมาย หรือภาพมาใช้คำนวณพื้นที่ป้าย โดยกฎกระทรวงกำหนดอัตราภาษีป้าย พุทธศักราช 2563 ได้กำหนดให้จัดเก็บอัตราภาษีของแต่ละป้ายแตกต่างกันตามประเภทและลักษณะของป้าย โดยแบ่งประเภทและลักษณะของป้ายเป็น 3 ประเภท ดังนี้ คือ 1. ป้ายที่มีอักษรไทยล้วน 2. ป้ายที่มีอักษรไทยปนกับอักษรต่างประเทศ หรือรูปภาพ หรือเครื่องหมาย และ 3. ป้ายที่ไม่มีอักษรไทยเลย และมีอักษรไทยอยู่ใต้หรือต่ำกว่าอักษรต่างประเทศ และแบ่งลักษณะของป้ายเป็น 2 ลักษณะ คือ 1. แบบเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนได้ คือข้อความ ภาพ หรือเครื่องหมายที่แสดงสามารถเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนได้ เช่น ป้ายอักษรวิ่ง ป้ายพลิกสลับ ป้ายแกนหมุน ป้ายจอโทรทัศน์ และ 2. แบบไม่เคลื่อนที่หรือเปลี่ยนไม่ได้ คือ ข้อความ ภาพ หรือเครื่องหมายที่แสดงปรากฏนิ่งอยู่กับที่ เช่น ป้ายโปสเตอร์ ป้ายกล่องไฟ หรือป้ายบิลบอร์ด ป้ายประเภทที่ 1 มีอักษรไทยล้วน หากมีลักษณะเคลื่อนที่เปลี่ยนได้ คิดอัตรา 10 บาท ต่อ 500 ตารางเซนติเมตร หากไม่เคลื่อนที่หรือเปลี่ยนไม่ได้ คิดอัตรา 5 บาท ต่อ 500 ตารางเซนติเมตร ป้ายประเภทที่ 2 ที่มีอักษรไทยปนกับอักษรต่างประเทศ หรือรูปภาพหรือเครื่องหมาย หากมีลักษณะเคลื่อนที่เปลี่ยนได้ คิดอัตรา 52 บาทต่อ 500 ตารางเซนติเมตร หากไม่เคลื่อนที่หรือเปลี่ยนไม่ได้ คิดอัตรา 26 บาทต่อ 500 ตารางเซนติเมตร ป้ายประเภทที่ 3 ที่ไม่มีอักษรไทย หรือมีอักษรไทยแต่อยู่ใต้หรือต่ำกว่าอักษรต่างประเทศ หากมีลักษณะเคลื่อนที่เปลี่ยนได้ คิดอัตรา 52 บาทต่อ 500 ตารางเซนติเมตร หากไม่เคลื่อนที่หรือเปลี่ยนไม่ได้ คิดอัตรา 50 บาทต่อ 500 ตารางเซนติเมตร ยกตัวอย่างเช่น ป้ายที่มีข้อความอักษรไทยปนกับอักษรต่างประเทศ แต่ข้อความบนป้ายไม่เคลื่อนที่ จึงคิดอัตราภาษีที่ 26 บาทต่อ 500 ตารางเซนติเมตร และป้ายที่มีขนาดกว้าง 100 เซนติเมตร และยาว 50 เซนติเมตร หรือที่มีขนาดพื้นที่เท่ากับ 5,000 ตารางเซนติเมตร จึงต้องเสียภาษีทั้งหมด 260 บาท โดยภาษีป้ายมีอัตราขั้นต่ำในการจัดเก็บตามกฎหมายอยู่ที่ 200 บาท เช่นหากคำนวณพื้นที่ป้ายแล้วเสียภาษีต่ำกว่า 200 บาท ให้เสียภาษีที่ 200 บาท และการเสียภาษีป้าย กฎหมายกำหนดให้เสียเป็นรายปี เป็นลักษณะการจัดเก็บภาษีแบบล่วงหน้า และสำหรับป้ายที่ติดตั้งระหว่างปี หรือมีการติดตั้งป้ายเป็นปีแรก จะถูกคิดภาษีป้ายเป็นสัดส่วนตามไตรมาส ตั้งแต่ไตรมาสที่เริ่มติดป้ายจนถึงไตรมาสสุดท้ายของปี เช่น ถ้าป้ายนั้นต้องจ่ายภาษีปีละ 1,000 บาท ถ้าถูกติดตั้งในไตรมาสที่ 1 หรือระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม จะถูกจัดเก็บภาษีป้ายร้อยละ 100 หรือ 1,000 บาท ถ้าถูกติดตั้งระหว่างไตรมาสที่ 2 จะถูกจัดเก็บภาษีป้ายร้อยละ 75 หรือ 750 บาท ถ้าถูกติดตั้งระหว่างไตรมาสที่ 3 จะถูกจัดเก็บภาษีป้ายร้อยละ 50 หรือ 500 บาท หรือถ้าติดตั้งระหว่างไตรมาสที่ 4 จะถูกจัดเก็บภาษีป้ายร้อยละ 25 หรือ 250 บาท ภาษีป้าย พัฒนาท้องถิ่น พัฒนาชาติ ผู้ที่เป็นเจ้าของหรือครอบครองป้าย มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเป็นประจำทุกปี โดยในทุกปีผู้บริหารท้องถิ่นจะแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการสำรวจป้าย และเจ้าของป้ายมีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีป้าย หรือแบบภป.1 ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ณ สำนักงานส่วนราชการท้องถิ่นภายในเดือนมีนาคม แต่หากป้ายนั้นถูกติดตั้งใหม่ หรือเปลี่ยนแปลงภายหลังเดือนมีนาคม เจ้าของป้ายจะต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีป้ายใหม่ภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ติดตั้งหรือเปลี่ยนแปลงป้าย โดยหลังจากที่ยื่นแบบภป.1 แล้ว พนักงานเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบป้าย และแจ้งการประเมินภาษีตามแบบภป.3 ให้เจ้าของป้ายทำการเสียภาษีป้ายภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งการประเมิน หากภาษีป้ายที่ต้องชำระมีจำนวนตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไป เจ้าของป้ายมีสิทธิ์ขอผ่อนชำระ โดยแบ่งจ่ายได้ไม่เกิน 3 งวด งวดละเท่าๆกัน โดยให้แจ้งความประสงค์เป็นหนังสือไปยังเจ้าหน้าที่ก่อนครบกำหนดเวลาชำระภาษี และให้ชำระภาษีงวดที่ 1 ก่อนครบกำหนดเวลาชำระภาษี และชำระงวดที่ 2 และ 3 ภายในเวลา 1 เดือน นับจากวันครบกำหนดชำระของงวดก่อนหน้า ถ้าเจ้าของป้ายไม่ยื่นแบบภป.1 ภายในเวลาที่กำหนด จะต้องเสียเงินเพิ่ม10%ของค่าภาษี แต่หากมายื่นแบบก่อนที่พนักงานเจ้าหน้าที่แจ้งเตือน จะเสียเงินเพิ่มแค่5%หากเจ้าของป้ายยื่นแบบไม่ถูกต้อง และทำให้เสียภาษีลดลง จะต้องเสียเงินเพิ่ม10%ของภาษีที่ประเมินเพิ่มเติม และหากเจ้าของป้ายไม่ชำระภาษีภายในเวลาที่กำหนด จะต้องเสียเงินเพิ่ม2% ต่อเดือนของภาษีป้าย แต่หากเจ้าของป้ายได้รับการประเมินภาษีป้ายแล้วเห็นว่าไม่ถูกต้อง ผู้เสียภาษีมีสิทธิอุทธรณ์ต่อผู้บริหารท้องถิ่นได้ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งการประเมิน อย่างไรก็ตาม ยังต้องจ่ายภาษีภายในกำหนดเวลาชำระ หรือหากเจ้าของป้ายไม่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีป้าย หรือเสียภาษีมากกว่าที่ควรจ่าย ผู้เสียภาษีมีสิทธิ์ยื่นคำร้องพร้อมหลักฐาน เพื่อขอรับเงินคืนภายใน 1 ปี นับแต่วันที่เสียภาษีป้าย และในกรณีที่เจ้าของป้ายได้รับแจ้งประเมินภาษีแล้ว แต่ไม่ได้ไปชำระในเวลาที่กำหนด ให้ถือว่าค้างชำระภาษี ผู้บริหารท้องถิ่นมีอำนาจออกคำสั่งยึดอายัดทรัพย์สิน และขายทอดตลาด เพื่อนำเงินมาชำระค่าภาษีที่ค้างได้ โดยไม่ต้องขอหมายศาล หากมีการแจ้งเตือนแล้วไม่น้อยกว่า 7 วัน โดยมีกฎหมายลำดับรองที่สำคัญเกี่ยวกับภาษีป้าย ได้แก่กฎกระทรวงฉบับที่ 1 ออกเมื่อปีพุทธศักราช 2512 เป็นการกำหนดแบบบัตรประจำตัวพนักงานเจ้าหน้าที่ กฎกระทรวงฉบับที่ 2 ออกเมื่อปีพุทธศักราช 2535 เป็นการกำหนดยกเว้นป้ายที่แสดงหรือติดตั้งป้ายที่ยานพาหนะบางประเภท กฎกระทรวงฉบับที่ 4 ออกเมื่อปีพุทธศักราช 2535 เป็นการกำหนดให้ป้ายที่มีพื้นที่เกิน 2 ตารางเมตร ที่ติดตั้งป้ายบนอสังหาริมทรัพย์ของบุคคลอื่น ต้องแสดงชื่อและที่อยู่ของเจ้าของป้ายเป็นอักษรไทย โดยการแสดงดังกล่าวให้ได้รับยกเว้น กฎกระทรวงฉบับที่ 8 ออกเมื่อปีพุทธศักราช 2542 กำหนดให้ป้ายที่แสดงหรือติดตั้งเอาไว้ภายในอาคารประกอบการค้าหรือประกอบกิจการอื่นหรือภายในอาคารซึ่งเป็นที่ระโหฐานเพื่อหารายได้ให้ได้รับยกเว้นหากมีพื้นที่ไม่เกิน 3 ตารางเมตรและกฎกระทรวงกำหนดอัตราภาษีป้ายพุทธศักราช 2563 เป็นการกำหนดอัตราที่ใช้ในการจัดเก็บสำหรับป้ายที่ต้องเสียภาษีป้ายตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 เป็นต้นไป ภาษีป้ายพัฒนาท้องถิ่นพัฒนาชาติ ผู้ประกอบการหรือร้านค้าที่มีป้ายนั้นมีหน้าที่ต้องเสียภาษีป้ายด้วยโดยป้ายที่เข้าข่ายต้องเสียภาษีนั้นคือป้ายแสดงชื่อยี่ห้อหรือเครื่องหมายหรือโฆษณาการค้าดังนั้นป้ายที่ไม่มีการแสดงข้อความหรือสัญลักษณ์ใดเช่นป้ายไฟหมุนหน้าร้านเสริมสวยจึงไม่เข้าข่ายป้ายที่ต้องเสียภาษีสำหรับป้ายที่ติดอยู่ในอาคารถ้ามีขนาดพื้นที่ไม่เกิน 3 ตารางเมตรจะได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีแต่ในกรณีป้ายสติ๊กเกอร์ติดกระจกที่หันตัวอักษรออกเพื่อให้บุคคลภายนอกมองเห็นไม่ถือเป็นป้ายภายในอาคารที่ได้รับยกเว้นจึงต้องเสียภาษีป้าย โดยป้ายแต่ละป้ายจะถูกเก็บภาษีในอัตราที่แตกต่างกันตามประเภทและลักษณะของป้ายโดยแบ่งประเภทของป้ายตามภาษาและตัวอักษรที่แสดงคือ 1. แบบอักษรไทยล้วน 2. แบบที่มีอักษรไทยปนกับอักษรต่างประเทศหรือรูปภาพหรือเครื่องหมายและ 3. แบบที่ไม่มีอักษรไทยและมีอักษรไทยอยู่ใต้หรือต่ำกว่าอักษรต่างประเทศ ซึ่งกรณีที่ป้ายมีแต่ตัวเลขเช่นเบอร์โทรศัพท์ ไม่จัดอยู่ในป้ายประเภทใดเลยเพราะตัวเลขไม่ใช่ชื่อยี่ห้อหรือเครื่องหมายจึงไม่ต้องเสียภาษีและอัตราภาษีป้ายยังจัดเก็บตามลักษณะของป้ายแบ่งเป็น2ลักษณะก็คือแบบเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนได้ คือข้อความภาพหรือเครื่องหมายที่แสดงสามารถเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนได้และแบบไม่เคลื่อนที่หรือเปลี่ยนไม่ได้คือข้อความภาพหรือเครื่องหมายที่แสดงปรากฏนิ่งอยู่กับที่เปลี่ยนไม่ได้เช่นป้ายพลิกสลับที่สามารถแสดงข้อความหรือโฆษณาได้3ด้าน จัดว่าเป็นป้ายแบบเปลี่ยนได้และให้คิดภาษีเป็น1ป้ายและใช้อัตราภาษีของด้านที่เสียภาษีสูงที่สุดแต่ป้ายที่มีไฟกระพริบไม่ถือเป็นป้ายเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนได้ให้ใช้อัตราภาษีป้ายแบบไม่เคลื่อนที่หรือเปลี่ยนไม่ได้ส่วนป้ายล้อเลื่อนที่ติดล้อเคลื่อนที่ได้ไม่ถือเป็นป้ายเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนได้ให้ใช้อัตราภาษีป้ายแบบไม่เคลื่อนที่หรือเปลี่ยนไม่ได้ส่วนป้ายที่มองเห็นได้หลายด้านให้คิดภาษีป้ายแยกกันเป็นคนละป้าย แต่ป้ายที่มีหลายป้ายอยู่ในโครงสร้างผืนเดียวกันถ้าไม่สามารถแยกออกจากกันได้ให้คิดภาษีเป็นป้ายเดียวและจำนวนภาษีป้ายจะถูกคิดจากขนาดพื้นที่ของป้ายเป็นหลัก โดยคิดจากส่วนที่กว้างกับส่วนที่ยาวที่สุดของป้ายแต่สำหรับป้ายแถบสีที่คลุมขอบหลังคาของอาคารสถานที่จำหน่ายน้ำมัน คิดพื้นที่เฉพาะส่วนตัวอักษรหรือเครื่องหมายเท่านั้นไม่นำพื้นที่แถบสีมาคำนวณพื้นที่รวมกับป้ายในส่วนป้ายของส่วนราชการทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นจะได้รับการยกเว้นให้ไม่ต้องเสียภาษี และหากเป็นป้ายสนับสนุนงานของราชการที่มีโลโก้ของผู้สนับสนุนเอกชนอยู่ จะต้องเสียภาษีป้ายในส่วนที่มีข้อความหรือโฆษณาด้วย และป้ายบอกทาง ป้ายริมเขตทางหลวง ถ้าเป็นของหน่วยงานรัฐจะได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี และหากเป็นป้ายบอกทางไปยังสถานที่ของเอกชน จะต้องเสียภาษีป้ายตามปกติ ภาษีป้าย พัฒนาท้องถิ่น พัฒนาชาติ
ค่ะและในวันนี้นะคะรายการคุยข่าวกับเขาแก้วนะคะทางด้านดิฉันออยคณิตาชัยภักดีพร้อมกับทางด้านคุณเกรียงไกรกาวิละผู้ช่วยเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้จากกองคลังเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์นะคะในช่วงส่วนราชการพบประชาชนและในวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะในวันพุธกองช่างพบประชาชนสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ช่วยกันคอยดูแลด้วยความรักเอาใจใส่ มีความตั้งใจไม่เคยท้อ มุ่งทำแต่สิ่งที่ดี
ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนให้ระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพ แอบอ้างหลอกลวงเกี่ยวกับการทำธุรกรรมชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างผ่านทางโทรศัพท์มือถือ หรือรูปแบบอื่นๆ จึงขอแจ้งเตือนประชาชนระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพดังกล่าว โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. ในการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์จะไม่มีการโทรศัพท์หรือแจ้งเป็นหนังสือ รวมถึงการส่งข้อความผ่านโทรศัพท์มือถือ แอปพลิเคชัน LINE หรือแอปพลิเคชันอื่นๆ เพื่อให้ผู้เสียภาษีทำธุรกรรมโดยการแจ้งข้อมูลส่วนบุคคลผ่านการกดลิงก์ดาวน์โหลด หรือติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมใดๆ 2. ให้ผู้เสียภาษีใช้ความระมัดระวังในการตรวจสอบข้อมูลก่อนการชำระภาษีได้แก่ ข้อมูลค่าภาษีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงหมายเลขบัญชีและชื่อบัญชี ว่าเป็นของเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ที่ถูกต้อง อย่ากดลิงก์แปลกปลอมในแหล่งที่ไม่รู้จัก อย่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ไม่ผ่านการยืนยันโดยแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือ 3. หากพบว่ามีการแอบอ้างหรือปลอมแปลงเอกสาร จัดเก็บภาษีของทางเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ ให้แจ้งทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ หมายเลขโทรศัพท์ 055-624-247 ต่อ 17 055-624-247 ต่อ 17
ให้ท้องถิ่นเราเข้มแข็งตลอดไป และให้ชุมชนเราเป็นที่หนึ่ง